ดพี่น้องจะแม่นคักแท้เด้จะแม่นคักแท้เด้บ้านเมืองเฮาเป็นอีหยังไปน้อเมียห้าลูกสิบหกคนพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิเลี้ยงไหวเฮ็ดจั่งใดสิเลี้ยงไหวเพลินเกินไปหรือเปล่าทำไมบ่เฮ็ดหมันถ้ามักลันลาก็เฮ็ดหมันซะลูกหลายปานนั้นเจ้าสิเลี้ยงไหวบ่หรือเจ้าคิดว่าไข่ทิ้งไว้หม้องใดแล้วก็แล้วบ่ต้องมาเลี้ยงดูปูเสื่อก็ได้โอ้ยข่อยละนายเห็นแบบนี้ก็นายอีหลีเด้อพี่น้องแต่ก็อย่างว่าแหละเวลาเกิดอิหยังขึ้นมีแต่ครอบครัวฝ่ายหญิงต้องรับผิดชอบบางทีคนที่มีเซ็กแล้วก็คลอดลูกออกมาก็บ่ได้สิมาเลี้ยงดูปูเสื่ออิหยังมากมายแล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าคลอดพ้นพ้นท้องแล้วก็แล้วเออให้ผู้อื่นเขารับผิดชอบให้ผู้อื่นเขาดูแลอย่างฝ่ายชายเวลาเลิกกับแม่หญิงไปแล้วก็บ่ได้มานั่งรับผิดชอบรับผิดชอบก็คือเอ่อปะโดยๆแล้วก็ไปเลยลางคนนะลางคนนะอาจสิเป็นส่วนหลายก็ได้บ่ฮู้แต่ว่าลางคนก็เออโอเคแหละเลิกกันกับเมียเลิกกันกับอิหยังไปแล้วก็ยังเลี้ยงดูยังส่งเสียลูกเต้าอยู่แต่สำหรับลางคนก็ปะแล้วก็ไปเลยเนี่ยมันลำบากเด้อพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าผู้แก่บ่ได้แค่ว่าเรื่องนี้นะผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮานี่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมีลูกมีเต้ากันซุคนซุคนพี่น้องแล้วการเรียนการหยังก็ต้องบอกว่ามันลำบากลำบากหาเงินมาสู่หลานไปโรงเรียนลำบากแล่นนำก้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเหมือนกับว่าสมัยมันต่างกันเนาะพี่น้องอย่างผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงได้แต่โตแหละอย่างอื่นเพิ่นก็บ่เข้าใจดอกอย่างโซชอกโซเชียลสิเพิ่นก็บ่มีความรู้แล้วก็บ่ได้สามารถสอนเด็กน้อยในปัจจุบันนี้ได้สมมุติคุณครูให้การบ้านกลับมาจากโรงเรียนก็บ่ได้ว่าสามารถที่จะสอนลูกสอนหลานได้เดะว่าอันนี้เฮ็ดจั่งซั้นอันนั้นเฮ็ดจั่งซี้และตอนนี้ก็คือว่ามีข่าวออกมาแล้วมันก็บ่พ้นเป็นเออวงการสีกากีอีกแล้วพี่น้องเออจักสิว่าจั่งใดแต่ก็อย่างว่าแหละผู้เป็นภรรยาผู้เป็นอิหยังก็มีสิทธิ์ออกมาเรียกร้องเนาะพี่น้องเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เออต่างคนต่างอิหยังนะต่างคนต่างเอ่อเฮ็ดให้เขาเกิดมาก็สมควรที่จะรับผิดชอบส่งเสียเลี้ยงดูบ่แม่นว่าปล่อยปะทิ้งละเลยแบบนี้แล้วเด็กน้อยบ่แม่นจำนวนน้อยๆเลยสิบหกคนเออว่าไปก็เป็นตาเห็นใจอยู่ดอกแต่ลางเทื่อก็ได้มันก็เกิดจากการกระทำของตัวเองทั้งนั้นถึงได้มีการเกิดมาหลายขนาดนี้แต่ว่าถามว่าในมุมมองของข่อยนะว่าถ้าให้รับผิดชอบเด็กน้อยสิบหกคนหันมีฐานเงินเดือนเพียงแค่เดือนละหมื่นสองหมื่นบ่สามารถเลี้ยงได้พี่น้องเว้าอีหลีซะ แต่ว่าผลของการแบบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิจัดการยังไงได้หมดเนาะ เออบ่ฮู้ว่าสิจัดการอิหยังยังไง แต่ว่าข้อยเบิ่งข่าวแล้วข้อยก็นาย เออ นาย ข้อยคิดว่าลางเทื่อสำหรับผู้ชายที่ว่าเป็นพ่ออะ ถ้าสมมุติว่าไปแจ้งเกิดลูก เออพ่อคนนี้น่าสิมีการตรวจสอบทะเบียนราษฎร์ว่าผู้ชายคนนี้เคยมีลูกมาแล้วจักคน เคยมีเมียเคยแต่งงานแล้วจักคน แม่ของลูกมีผู้ใดแหน่ผู้ใดแหน่ก็สิได้รู้ว่าเขานี่เป็นคนมีความรับผิดชอบมากน้อยเพียงไหนก็สิได้ให้แม่หญิงที่ว่ามาคบหาศึกษาดูใจนี่ได้รู้ได้เห็นว่า เออ เขามีความสามารถในการที่จะเลี้ยงดูปูเสื่อลูกที่สิเกิดมาหรือเปล่า หรือว่าเขาเพียงแต่ว่า เอ่อ เอาตัวรอดไปมื้อๆน่าสิมีแบบนี้ให้แม่หญิงได้เบิ่งคือกันเนาะพี่น้อง เหมือนกับว่าถ้าคบผู้ใดนี่ก็คือ เออ สามารถเอารายชื่อนี่ไปขึ้นอำเภอเบิ่งเลยว่ามีประวัติอิหยังแหน่ มีลูกมีเต้าหรือมีเมียกี่คน เออ น่าสิมีแบบนี้นะ เพื่ออิหยัง เพื่อจะได้สแกนผู้ชาย บางทีผู้หญิงก็บ่รู้ดอก เบิ่งแค่ อ่า รูปพรรณสันฐาน เบิ่งแค่ฐานะ เบิ่งแค่ อ่า เอ่อ หน้าที่การงานก็อาจสิศึกษาดูใจไปเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการ พลาดท่าเสียทีก็ เออ มีลูกนำกัน เนาะพี่น้อง อย่างว่าแหละ มัน มันเป็นเรื่องอิหยังที่เว้ายาก แล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเลยเรื่องพวกเนี้ย แล้วแต่ว่ายังไงก็ต้องมีการเรียกร้องให้ฝ่ายชายออกมารับผิดชอบนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว แต่ว่า อ่า จะสามารถรับผิดชอบได้ในรูปแบบใดก็ต้องท่าเบิ่งอีกต่อไป หรือว่ากฎหมายบ้านเฮาเนาะ อย่างว่าแหละ เผลอๆฟ้องร้องชนะก็บ่รู้ว่า ฝ่ายชายนี่สิรับผิดชอบได้จริงตามที่ศาลมีคำสั่งหรือเปล่า หรือว่าสิ เอ่อ ล่องลอยก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ติดตามเบิ่ง เรื่องนี้ แต่ว่าข้อยก็คงสิบ่ติดตามแล้วข้อยก็ออกมาเว้าเพียงแค่นี้แหละ ตามที่เห็น ข้อยบ่ติดตามดอก ข้อยซัง